มาทุกคน วันนี้ก็ มากินสลัดกันจ้ะ นะคะ ไม่รู้จะลงอะไรวันวันหนึ่งเนาะเพื่อนๆ มา อันนี้ก็เป็นคลิปยาวนะจ๊ะเพื่อนๆ มาราดไปเลยสิจ๊ะ รออะไรนะจ๊ะนี่ อันนี้อาหารเช้านะทุกคน กินไปเลยจ้ะนะคะ เหนื่อยแล้ว รอเดียวรอดากก่อนนะคะ เฮ้อเฮ้อ ต้องรอแล้วนะทุกคน กินข้าวดีกว่า นะคะ ลงกระหน่ำย่ำยีไปเลยนะจ๊ะ ไม่สนใจโลกละจ๊ะ ใครจะรำคาญก็ เอ่อรำคาญไปนะคะ มีหน้าที่ลงก็ลงไปเลยนะจ๊ะไม้แก้วนี่แหละนะคะทุกคน ใครจะว่า ใครจะว่าอะไรก็ช่าง นะคะ นี่ พาทุกคนมากินสลัด สลัดสลัดสลัดนะคะ เออ ได้ไม่ได้ก็เล่นไปนะคะ มา เปรี้ยวนะคะทุกคน สลัดผลไม้ อาหารเช้า อืม ตั้งแต่ลดน้ำหนักมาทุกคน ไม่หิวข้าวเลย ซื้อน้ำพริกมาก็ ยังไม่ได้กินนะ น้ำพริกข้าวเหนียว ก็เลยว่าเดี๋ยว กินสลัดก่อนนะคะ แล้วค่อยกินข้าวเหนียว ใครจะว่ายังไงก็ช่างนะคะ ไม่สนใจนะคะ อืม <coughs> ไม่สนใจนะคะชีวิตใครชีวิตมันเนาะ ลงไปเลยจ้ะ ขยันลงแค่ไหนก็ลงไม่ขยันก็ไม่ต้องลงนะคะไม่มีใครว่า อืม ทำตามทำตามใจเราอยากทำอะไรก็ทำ อยากเล่นก็เล่นไม่อยากเล่นก็มันเรื่องของเราเนาะ เพื่อนๆว่าไหม ทำไปเรื่อยๆนะคะอืม มา กินกันแล้ว